รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการอสมหมอชาวบ้านวันนี้พาไปดูการทำงานของอสมบ้านคลองกระทา ตำบลปะตง อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี ที่นอกจากทำหน้าที่อสมตรวจเช็คสุขภาพคนในชุมชนแล้ว ยังทำหน้าที่ดูแลความสะอาดในชุมชน เก็บขยะเพื่อทำให้ชุมชนสะอาด น่าอยู่ ห่างไกลโรค และต่อกันด้วยวิธีการคัดแยกขยะแบบง่ายๆ ที่ทำได้เองในครัวเรือนจากพี่ๆอสมในรายการของเราวันนี้ครับ ช่วงอยู่ดีมีสุขวันนี้ พาไปดูการทำงานของพี่ๆอสมบ้านคลองกระทา ตำบลปะตง อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี ที่ทำงานกันอย่างแข็งขัน ในพื้นที่ที่ได้ชื่อว่าเป็นพื้นที่ต้นแบบชุมชนปลอดขยะ Zero Waste ด้วยความร่วมมือร่วมใจของอสมและหน่วยงานปกครองในท้องที่ นำโดยนายกสมปองสายทอง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปะตง สร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องชุมชนปลอดขยะ ซึ่งมีอสมบ้านคลองกระทานำโดยพี่จิ๋มพรพันธ์พงสุวรรณและพี่ๆทีมงานอสมเป็นขวัญกำลังใจในการเก็บขยะและบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะ วันนี้นะคะที่เชิญอสมมาแล้วก็เชิญท่านนายกแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านมานะคะ เนื่องจากว่า ปัญหาตอนนี้ของเราคือเราเจอขยะจรนะคะ ซึ่งเป็นขยะที่เกิดจากรถสัญจรไปมาแล้วมาเหวี่ยงใส่สองฝั่งทาง 317 นะคะทำให้วิสัยทัศน์สิ่งแวดล้อมหมู่บ้านเราดูไม่งาม วันนี้ก็เลยเชิญท่านผู้ใหญ่เนาะแล้วก็ท่านนายกมาปรึกษาหารือในการบริหารจัดการขยะว่าอยากขอเราอสมเราจะมีการรณรงค์เก็บขยะสองฝั่งทางตัดหญ้าเพื่อความสะอาด ในวันนี้ก็เลยเชิญท่านนายกมาชี้แจงและรับฟังปัญหาของหมู่2บ้านเราค่ะขอเชิญท่านนายกเลยค่ะ
ครับก็นะครับต้องขอขอบคุณกับประธานอสมนะครับแล้วก็อสม นะครับทุกคนแล้วก็ทางท่านผู้ใหญ่ นะครับเพราะว่านะครับปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับมันเป็นปัญหาสำคัญ นะครับและมันก็เป็นเรื่องใกล้ตัวเรานะครับที่เราจะต้องร่วมด้วยช่วยกัน ในการขับเคลื่อนเพราะว่าตำบลเราเนี่ยนะครับทุกหมู่บ้านเนี่ยนะครับมีรางวัล Zero Waste นะครับซึ่งเป็นรางวัลการันตีของทุกชุมชนที่เราส่งประกวดในการคัดแยกขยะจากต้นทาง นะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาขยะในครัวเรือนไม่ว่าจะเป็นปัญหาขยะนะครับริมถนนนะครับขยะจรก็ดีขยะผีก็ดีนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับเราจะทำยังไงให้หนึ่งนะครับไม่ให้ชุมชนไม่ให้ตำบล นะครับเราเนี่ย นะครับไม่เกิดโรคระบาดนะครับเราจะทำอย่างไรให้ชุมชนเรานะครับปราศจากขยะ นะครับเราจะช่วยกันยังไงนะครับรณรงค์ประชาสัมพันธ์ นะครับให้พ่อแม่พี่น้องทุกครัวเรือนเนี่ย นะครับเห็นความสำคัญนะครับแล้วก็เห็นว่าขยะเนี่ยมันมีคุณค่าเพราะขยะทุกชนิดเนี่ยนะครับมันมีรายได้ นะครับถ้าเรารู้จักคัดแยกนะครับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคัดแยกนะครับให้ชุมชนมีความรู้และให้ชุมชนรู้ว่าขยะเนี่ยนะครับสิ่งไหนนะครับมันสามารถเอาไปทำเรื่องของฌาปนกิจนะครับมาเข้าธนาคารขยะเพื่อฌาปนกิจนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ไม่ได้เข้าเมื่อคัดแยกแล้วก็ขาย นะครับแล้วก็ขายไปแต่ที่สำคัญก็เรื่องของประชาสัมพันธ์นะครับทุกเดือนเราก็ต้องมีการประชาสัมพันธ์ทุกวันเราก็มีการประชาสัมพันธ์เสียงตามสายอย่างเช่นผู้ใหญ่นะครับประชาสัมพันธ์หน้าบ้านเหมือนหน้าเรา นะครับสะอาดเช้าสะอาดเย็นเทิดไทยไปมาเห็นเด่นชัดวัดความเจริญ
ท่องได้
นะครับอันนี้นะครับมันก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะครับเราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันในส่วนของอบตนะครับก็ส่งเสริมเรื่องของการให้ความรู้สนับสนุนเรื่องของงบประมาณนะครับเรื่องของน้ำมันตัดหญ้านะครับไม่ใช่ปัญหาเราสนับสนุนอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรามีโครงการนะครับโครงการพระราชดำรินะครับอันนี้ก็เราก็มีโครงการอยู่โครงการหนึ่งนะครับที่เราสามารถดำเนินการแล้วก็เอาไปพัฒนาหมู่บ้านเราได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณกับทางอสมขอบคุณกับทางท่านผู้ใหญ่อสมทุกท่านเลยนะครับว่านะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเรามีความเข้มแข็ง นะครับเรามีความสามัคคี หนึ่งจะให้ความสามัคคีหรือความเข้มแข็งเนี่ยจางหายไป นะครับเราจะทำอย่างไรว่าโอเคเราเคยปฏิบัติอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้นเราก็ร่วมด้วยช่วยกันเราเห็นคนที่นะครับทิ้งขยะเราก็ตักเตือนนะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณกับทางอสมแล้วก็ทีมงานอสมทางท่านผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ได้ให้เกียรติผมมานะครับมาพูดคุยนะครับเรื่องของการจัดการขยะเนี่ยเราจะทำอย่างไรให้ตำบลเราให้ลูกหลานเราไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของบนกองขยะอยู่บนพื้นฐานของความสะอาด นะครับครัวเรือนสะอาดก็ปราศจากโรค นะครับคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาบ้านเรารกเราก็คิดอะไรไม่ออกบ้านเราไม่สะอาดถามว่าใครจะมาอยู่แม้แต่ผีก็ยังไม่อยากเข้า นะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งเมื่อผีไม่เข้าเสร็จสับเรียบร้อยปุ๊บเราจะทำอะไรได้เราจะคิดอะไรได้นะครับมันก็เป็นนะครับเหมือนดวงตาเรามืดมิดเพราะมันเกิดจากบนฟาร์มที่ไม่สะอาดแต่ถ้าสะอาดปุ๊บเราคิดอะไรมันก็ออกเราทำอะไรมันก็ได้อย่างที่เราคิดนะครับอันนี้ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยขอบคุณครับ
ค่ะก็วันนี้เนาะก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกนะคะและท่านผู้ใหญ่บ้านเนาะมาให้นโยบายในการจัดการบริหารขยะในหมู่บ้านเราซึ่ง เราทำอยู่แล้วแต่ได้รับการสนับสนุนเราจึงมีคิดว่าแผนดำเนินงานของเราหมู่บ้านเราเคยจัดแผนดำเนินงานของเราในการเก็บขยะ ปีละ3 ครั้งอยู่แล้วนะคะก็เลยถือว่าก็อยู่ในที่รับการสนับสนุนด้วยเราก็ถือว่าอสมวันเนี้ยเราก็ต้องรณรงค์ตามแผนที่เราทำมานะคะในการเก็บขยะไม่ว่าจะเป็นตามถนนตามซอยอย่างที่ท่านนายกว่าแล้วก็ที่สำคัญคือขยะครัวเรือนของเราด้วยนะคะก็ต้องทำการคัดแยกเช่นขยะเปียกอย่างเงี้ยเราก็ต้องบริหารจัดการให้เป็นปุ๋ยเป็นอะไรแต่ละครัวเรือนซึ่งเราได้รับการสนับสนุนเรื่องถังขยะเปียกอยู่แล้วนะคะทุกบ้านทุกครัวเรือนก็มีแล้ววันนี้เราก็ต้องทำต่อเนื่องและทำต่อเพื่ออย่างที่ท่านว่าหมู่บ้านเราสะอาดปราศจากโรคมันก็เป็นหมู่บ้านต้นแบบด้วยนะคะก็ขอให้อสมช่วยกันทำแล้วก็เดี๋ยวเราก็ออกพัฒนาออกเก็บขยะสองฝั่งทางร่วมด้วยช่วยกันให้หมู่บ้านเราในวันนี้ด้วยนะคะและวันนี้เนาะเราก็ได้รับความรู้แล้วเราก็ขอวันนี้ช่วยกันรณรงค์เลยเนาะพวกเราวันนี้รณรงค์เก็บขยะสองฝั่งทางเพื่อให้หมู่บ้านเราสะอาดเราพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะพร้อมไงพร้อมสู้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 โอเคนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
พื้นที่บ้านคลองกระทาหมู่2ตำบลมะตงอำเภอสระจังหวัดจันทบุรีนั้นเป็นพื้นที่ที่ มีบริเวณ ประมาณ 6-8 พันไร่ครับส่วนมากแล้วเกษตรกรที่นี่ชาวบ้านก็จะมีอาชีพในการทำสวน หลักๆแล้วก็จะเป็นสวนลำไยครับรองมาก็จะเป็นสวนยาง แล้วก็มีสวนน้อยหนาบ้างบางส่วนครับก็ ชาวบ้านเราก็ พื้นที่หลักๆจริงๆก็ทำเกษตรกัน ส่วนใหญ่ครับคือขยะ ในชุมชนเรานั้น เราก็มีนโยบายรับนโยบายจากท่านนายกสมปองสายทองเนาะที่ นโยบายหมู่บ้าน Zero Waste ตำบล Zero Waste คือเราก็ปฏิบัติตาม นโยบายของท่านนายกก็ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานจากในหลวงมานะครับแต่ ตอนนี้ที่มีปัญหาขยะในชุมชนคือจะเป็น ขยะจรจากแรงงานต่างด้าวซึ่ง แรงงานต่างด้าวเข้ามาเก็บลำไยในที่ในหมู่บ้านในตำบลในอำเภอเยอะมากครับวิ่งไปวิ่งมาตรงข้างถนนใหญ่เขาก็ไม่รู้ระเบียบหรือหลักการก็ทิ้งขยะ ซึ่งเป็นขยะจรเกินกาดเต็มไปหมดครับ คืออสมก็เป็นหน้าที่หลักอยู่แล้วนะครับคือจะ แบ่งละแวกกันอยู่แล้วครับอสมแต่ละ ท่านแต่ละคนก็มีละแวกที่รับผิดชอบอยู่แล้วก็ได้เข้ามาดูในส่วนของความสะอาดเรียบร้อยหรือมลพิษต่างๆเช่นมาเก็บขยะสองข้างถนนมาช่วยงานของหมู่บ้านได้หลายเรื่องหลายราวครับคือหลักๆเลยคือเข้าไปในชุมชนในหมู่บ้าน ของตัวเองละแวกของตัวเองอยู่แล้วครับเข้าไปดูไปสัมผัสชาวบ้านไป ให้ความรู้เรื่องต่างๆอยู่แล้วก็ขอความร่วมมือชาวบ้านในการที่จะไม่ทิ้งขยะหรือดูแลขยะบริเวณรอบบ้านตัวเองด้วยตอนนี้สิ่งแวดล้อมในชุมชนนั้นก็ดีขึ้นเป็นลำดับต้นๆครับเพราะว่าชาวบ้านได้รับการ บริการจากอสมแม้แต่ผู้สูงอายุผู้พิการต่างๆก็ไม่ต้องไปที่อนามัยแล้วอสมเรามีหน้าที่ไปรับยามาให้ถึงบ้านเลยครับ ตรวจความดันเจาะเบาหวาน ต่างๆอสมทำให้หมดครับ
ด้วยสองมือสองขาและเครื่องไม้เครื่องมือ รวมทั้งหัวจิตหัวใจที่อยากให้ชุมชนนั้นสะอาดตา น่ามอง และที่สำคัญคือปลอดโรค ปลอดภัย ไร้ขยะ อสม.ที่นี่จึงได้มีการร่วมมือกัน ลงพื้นที่เก็บขยะเส้นทางริมถนนสาย 317 และตามชุมชน เป็นประจำเดือนละ1ครั้ง ซึ่งถือเป็นภารกิจสำคัญของอสม.ที่นี่เลยก็ว่าได้
อ้าวเราออกเก็บขยะกันหน่อยเนาะ ช่วยกัน เพื่อนะก็ค่อยช่วยดู จ้ะ เพื่อความสวยงามบ้านเรา ช่วยกันเก็บที่มันปลิวที่มันปลิว ขวดแยกนะคะขวดใส่ขวดขยะทั่วไปใส่นี่นะคะ พลาสติกแยกไปเลย พลาสติกแยกเนาะ แยกไว้ขายแยกไว้ขาย แยกไว้ขาย จ้ะ อันนี้ขยะทั่วไป ขวดแก้วแยกเลยนะคะเราขายได้ตังค์นะ จ้ะ จ้ะ แยกคัดแยกไปเลย ขวดแก้วขยะทั่วไปนะคะแยกมาเลย ทำมานานแล้วค่ะเพราะว่าเราเป็นตำบลต้นแบบของเราเริ่มตั้งแต่ ที่มีนโยบายเรื่องการจัดการขยะตั้งแต่ปี 62 ตอนนี้ 66 ก็ 4 ปีมาแล้วค่ะตั้งแต่นั้นมาค่ะก็ทำมาตลอดแล้วในการเก็บขยะถึงจะไม่มีโครงการเรื่องความสะอาดอสม.ต้องทำอยู่แล้วค่ะเพราะเราก็ต้องเก็บ ขวดแก้วขวดกระป๋องที่มันมีน้ำขังกะโหลกกะลา เขาเรียกว่าเก็บทุกสุขอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นงานของอสม.อยู่แล้วต้องความกะโหลกกะลาเพื่อกันลูกน้ำยุงลาย ก็เลยเป็นการเก็บโดยปริยายค่ะโดยที่ว่า ไม่ต้องมีนโยบายให้เราเก็บเราเก็บเพราะว่าความสะอาดของหมู่บ้านเราป้องกันโรคต่างๆด้วยค่ะ หนึ่ง ถนนสะอาดนะคะแล้วก็โรคลดลงนะคะเรื่องไข้เลือดออกลดลงถนนสะอาดวิสัยทัศน์สองข้างทางที่รถผ่านไปมาสวยงามขึ้นหมู่2บ้านคลองกระทาทำข้อตกลงในการเก็บขยะอยู่แล้วคือทุกคนในทุกหลังคาเรือนจะต้องมีการคัดแยกขยะเก็บขยะหน้าบ้านหน้าบ้านหน้ามองค่ะคือเราทำโครงการหน้าบ้านหน้ามองนะคะหน้าบ้านหน้ามองหน้าบ้านใครหน้าบ้านตัวเองให้ดูแลรักษาส่วนที่ไม่มีบ้านที่ไม่มีเจ้าภาพอันนี้คือเราจะรณรงค์เก็บซ้ำอีกทีหนึ่งค่ะ
ส่วนขยะที่ได้ก็จะนำมาเพื่อคัดแยกส่งขาย แปลงขยะให้เป็นเงิน เรียกได้ว่าชุมชนนั้นสะอาด ไม่มีเชื้อโรค แถมยังมีรายได้เข้ามาอีกด้วย
ค่ะ หลังจากที่เราเก็บขยะสองฝั่งทางทั้งขวดทั้งกระป๋องทั้งพลาสติกนะคะเราก็นำมาทำการคัดแยกเพื่อแยกประเภทหนึ่งรีไซเคิลนะคะก็เป็นพวกพลาสติกกระป๋องเราสามารถขายมาเป็นเงินได้นะคะแล้วเลยนะคะเป็นเงินมาเป็นรายได้ได้นะคะเราก็ทำการคัดแยกแบบนี้ค่ะก็จะมีขวดก็อยู่ในถุงขวดรีไซเคิลได้นะคะแก้วก็คือขวดแก้วเราจะแยกเพราะว่า ราคาไม่เหมือนกันนะคะ พลาสติกก็ราคาไม่เหมือนกันนะคะเราคัดแยกแบบถุงให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการมัดปากแล้วก็รอ รถที่ซื้อหมู่บ้านเรามาซื้อประจำทุกวันที่6ค่ะในการคัดแยก ของหมู่บ้านเรานะคะขวดอ่ะ50 ตังค์ นะคะพลาสติก4 บาทนะคะ แก้ว ขวดกระป๋อง50 ตังค์นะคะคือกระป๋องทั่วไปแต่ถ้าเป็นกระป๋องเบียร์จะได้โลละ7 บาทก็ต้องแยกอีกประเภทหนึ่งกระป๋องเบียร์กับปลากระป๋องกระป๋องเบียร์คนละราคาขวดก็จะมีขวดขุ่นขวดใสแต่ส่วนมากที่นี่ไม่เยอะก็ขายรวมไปเพื่อว่าก็มันไม่มีให้แยกเยอะก็ขายรวมไปราคาเดียวกันค่ะ ตอนนี้เรามีการเมื่อก่อนเราเยอะเพราะว่าเราไม่มีการแยกประเภทนะคะตอนนี้เราแยกประเภทแล้วก็จะมีรายได้เข้าครัวเรือนเดือนหนึ่งประมาณ 50-60 บาทเพราะว่าเรา ลดการนำขยะเข้าบ้านพวกถุงก็จะไม่มีพวก แก้วน้ำเราก็จะไม่มีเพราะเราเอาแก้วไปใส่มันก็ลดแก้วลงนะคะก็ลดไปเยอะค่ะซึ่งเมื่อก่อนจะเยอะเราซื้อไปกินไปทิ้งไปตอนนี้คือการกิน ไปซื้อกาแฟก็ถือแก้วไปนะคะไปตลาดก็เอาถุงย่ามถุงตะกร้าไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็ลดขยะ ก็ขายได้น้อยก็ไม่เป็นไรถือว่าลดขยะในครัวเรือนด้วยค่ะ การคัดแยกขยะนะคะมันทำให้เกิด1นะคะ1คือบ้านเราสะอาด2เพิ่มรายได้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นเศษอาหารเราก็ได้ปุ๋ยนะคะในการคัดแยกในครัวเรือนเราแต่ทางที่ดีเลยเราต้องลดขยะให้มากที่สุดนะคะเพราะว่าขยะก็คือทำให้โลกร้อนด้วยค่ะนะคะ
พี่จิมและอสม.บ้านคลองกระทาตำบลปะตงอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีทำให้เราเห็นแล้วว่าการทำให้ชุมชนไร้ขยะสวยงามน่าอยู่สู่ชุมชนที่สะอาดปราศจากโรคคือภารกิจสำคัญเพื่อคงไว้ซึ่งพื้นที่ต้นแบบชุมชนปลอดขยะ Zero Waste ที่คนในชุมชนมีทั้งความสุขกายที่ไกลโรคและมีทั้งความสุขใจที่อยู่กับภูมิทัศน์ที่สวยงามน่ามองนี่แหละครับอสม.ยุคใหม่ทำงานได้หลากหลายบริบทจริงๆครับ
วันนี้เราจะมาสอนการคัดแยกขยะครัวเรือนแบบง่ายๆนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีคัดแยกขยะแบบง่ายๆนะคะ มันมีขยะอยู่3ประเภทนะคะ4ประเภททั้งขยะครัวเรือนนะคะประเภทแรกคือที่เรากินใช้ดื่มกันประจำนะคะคือพลาสติกนะคะอันที่2คือกระป๋องอลูมิเนียมนะคะอลูมิเนียมส่วนที่3ที่ชาวบ้านเรานิยมดื่มก็คือเครื่องดื่มบำรุงกำลังนะคะก็เป็นขวดแก้วเราก็จะใส่3อย่างนะคะแต่ละช่องง่ายในการที่เรานำไปขายเพราะแต่ละอย่างนี่แต่ละราคานะคะแต่ละราคาแต่ละประเภทเราสามารถนำไปขายเพิ่มรายได้แก่ครัวเรือนเราได้ส่วนขยะเศษอาหารเราก็มีหลุมขยะเปียกนะคะเอาไปทำปุ๋ยอินทรีย์ใส่พืชสวนได้ค่ะอันนี้นะคะก็คือการแนะนำวิธีแบบคัดแยกแบบง่ายๆค่ะ เห็นไหมคะการแยกขยะไม่ใช่เรื่องยากเลยเราทุกคนสามารถทำได้นะคะเพิ่มรายได้ด้วยและสุดท้ายที่สุดคือเมื่อขยะหมดโลกสวยด้วยมือเรานะคะ
มาตรวจเบาหวานคุณยาย แล้วมาวัดความดันนั้นมาพ่อหนึ่งเข่าพี่น้องเลย ไปข้างบ่เข่าให้ยายซะ
ช่วงตามลงพื้นที่วันนี้ ตามไปดูพี่น้องอสมจากทั่วประเทศทำงานกัน มาเริ่มกันที่พี่ๆอสมตำบลน้ำก่ำอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ที่นอกจากจะลงพื้นที่ดูแลผู้สูงวัยในชุมชนแล้ว ยังช่วยเหลือดูแลความสะอาดหุงหาข้าวปลาให้คุณยายถึงที่บ้านอีกด้วย อสมงานจิตอาสาที่ทำด้วยใจจริง ๆ ครับ มาต่อกันที่จังหวัดเพชรบูรณ์ อสมหมู่ 8 จังหวัดเพชรบูรณ์ ลงพื้นที่ตรวจคัดกรองความดันเบาหวานให้คนในชุมชน อสมใจดีประชาชนยิ้มได้ สุขภาพแข็งแรงยอดเยี่ยมมากๆครับ ดูแลสุขภาพคนอื่นในชุมชนแล้ว ก็ไม่ลืมดูแลสุขภาพของตนเอง เพราะอสม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชน บ้านพุทธรักษา ตำบลโคกกง อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ทั้งสนุกและได้สุขภาพด้วยครับ และมาปิดท้ายกันที่การลงชุมชนพ่นหมอกควันกำจัดลุงลายของพี่ๆอสมหมู่ 8 ดอนยายหอม จังหวัดนครปฐมร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดอนยายหอม จังหวัดนครปฐมฉีดพ่นหมอกควันทำลายลูกน้ำยุงลายตามบ้านที่มีจุดเสี่ยง ลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดโรคไข้เลือดออก เพื่อชาวบ้านปลอดภัยไร้โรค และนี่คือทั้งหมดของรายการอสมหมอชาวบ้าน เพราะเราชาวอสมทำงานด้วยใจเพื่อสุขอนามัยของคนไทยทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ